โอ้ยเสียวเสียว มันเอียงอ่ะ สนุกปะลูกเสียวไหม
สนุกเสียวมาก
เสียวเปล่าแม่อันมายัง เธอมายังอ่ะ มา มาเร็ว
แม่อันบังคับจริงป่ะเนี่ย
เออ โอ้ยเสียวอ่ะ สูงด้วยโอ้ยออมสินระวังตกนะลูก จับไว้ดี เธอมายัง ฮะ
เขาให้ดันไปข้างหน้าเรื่อยๆเธอ
เธอ เธอก็เบรกไว้ดิ อย่าชนเราดิ
เพราะมันดันไปเลยห้ามหยุด
เสียวป่ะลูก
ไม่เสียว
มันจะเสียว ฮะ
ห้ามหยุด
เออ
ไม่ต้องหยุด
ใครกรีดฮะ
เธอมันดันไปข้างหน้าเรื่อยๆใช่ไหม
เออ ถ้าถ้าไม่ดันมันจะเบรก เอาสินกลัวปะลูก
เออ
อยากเล่น หนูอยากเล่นไม่ใช่เหรอ
เสียวอ่ะ
เสียวเหรอ มาย่างมาย่างฮะเอาสินเสียวปะลูก
ไม่เสียว
มันปลอดภัยไหมเนี่ย ฮะ
ลดความเร็ว
ดูไม่อ่านก่อน
Stop Stop
เธอไปเธอไปช้าอย่าเบรก
ก็เนี่ยไม่ได้เบรกนะเนี่ยเราดันตลอดเลยเนี่ย
เออเราก็ดันตลอดทำไมมันไม่ได้อะ
ไม่รู้อะมันเบรกมันเองอ่ะ
ตรงเนี้ยมันจะไปขึ้นไป
สูงสวย
ว่าอ้วก
หา
เฮ้ยเอาการเอาแมสออกจะได้กรีดจะได้กรีดแบบโอ๊ยไม่ไหวไม่ไหว
สนุกอ่ะ
หา
สนุกมาก
สนุกเหรอ
คุ้มนะเนี่ย
ไม่ไหวไม่ไหว
มาตามมา
ยิ่งกว่าไอ้ไวกิ้งอีกอ่ะ
เอ้ย เสียวอ่ะ ดูดิ
เหมือน black hole เลยอ่ะ
เสียวป่ะ เธอเสียวไหมออกการ์ดลูก เอาเสียลูกเสียวป่ะลูก
เสียวมาก
ฮะ
เสียวสมกับฉายาแล้วล่ะ
เสียว
ที่ร้อยห้าสิบก็เสียวอ่ะ
ฮะ เออ
อ้าว
อะไรนะ
ดูหูถ้าลงเนี่ย ลงจะขนาด
มาย่างมาย่างโอ้เสียวอ่ะ เอาสิเห็นกลัวปะลูก
กลัวมาก
ฮะ
กลัว
เมื่อกี้ใครกรีดฮะ
มันเสียวหล่นน่ะ ตอนเลี้ยวอ่ะ
เสียวหล่นนะ เออ สู้สู้ๆยกมือดิ ยกนิ้วสองนิ้วดิ ยกนิ้วสองนิ้ว อ่ะอีกรอบเปล่า
ต่อไปอยากเล่นสไลเดอร์อันนั้นน่ะ
อ่ะอีกรอบเปล่า
อืม
อ่ะอีกรอบไหม
เอาได้
ดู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 พี่เขาโห
อันนั้นคืออะไรอ่ะ ต่อไปอยากเล่นอันนั้นน่ะ
หืม
ต่อไปขอเล่นอันนั้นนะ
เหรอเดี๋ยวไปดูก่อน
อืม
ว่ามันอันตรายไหมเพราะว่าอันนี้ยังอันตรายพ่อไม่อยาก
มันเหมือนไวกิ้ง
ฮะ สวยป่ะนะยกนิ้วดิสองนิ้ว
อืม